บ้านพักจิระนันท์ให้จันทร์พาไปสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเดินไปชมสวนผักกรีนโอ๊กนะคะ บ้านเพื่อนบ้านข้างๆค่ะ เดี๋ยวพาไปดูว่าเขาปลูกสวยงามมากขนาดไหน ผักสลัดน่ากินมาก นี่นะคะพาเดินค่ะ ชมบ้านกันไปด้วยเดินไปด้วยค่ะ กล้องอาจจะสั่นนิดหน่อย ตาไม่ลายเดี๋ยวปรับให้ค่ะ
ไปไหนครับ
ไปบ้านพี่เบียร์ นี่ค่ะ บ้านเรือนสองข้างทาง น่าอยู่ไหมคะ เป็นสไตล์แบบชาวอุ้มผางของเราเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเป็นฤดูฝนต้นหญ้าก็จะเขียวชอุ่มหน่อย อันนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูฤดูหนาวฤดูแล้งแล้วนะคะ เรือนข้างหลังนั้นก็จะเป็นเรือนเก็บข้าวป้างนะคะ ซึ่งก็จะเห็นอยู่ทั่วไปอะค่ะ อันนี้เป็นฝั่งขวาที่เราเดินมานะคะ เดี๋ยวลองชมฝั่งซ้ายดูบ้างค่ะ นี่ค่ะ เรือนไม้ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นเรือนไม้ค่ะ น่าอยู่มาก อ้าวเมา <laughs> เดินเซ เดินเซสิคะ เดินเซ อ่า ตรงนี้มีร้านค้าด้วยค่ะ ใครเดินผ่านแถวนี้ก็แวะได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เรือนหลังสวย ไก่ของเรา <laughs> จะเดินตามไป กับไก่ของเรา แอบถ่ายข้างหลัง ไก่บอกทำอะไรฉันนี่ นี่ค่ะ ดูเรือนก่อน ชอบเรือนมากเลยค่ะ ดูบันไดนะคะ ดูตัวเรือนสวยจริงๆ เราถึงบ้านเป้าหมายแล้วค่ะ นี่นะคะ สวนสวยของเราค่ะ ดินดีน้ำอุดมค่ะ คุณแม่บ้านก็กำลังขุดสวนอยู่เลยค่ะ ถ่ายกันหน่อย สวัสดีค่ะ เจ้าของสวน
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวไหมคะ
ค่ะ ชื่อน้องเบียร์ค่ะ
<laughs> น้องเบียร์เจ้าของสวนนะคะ
เป็นแม่บ้านยุคใหม่
อ่า ดูสวนสวยของน้องเบียร์นะคะ นี่กรีนโอ๊กน่ากินไหมคะ แค่มีที่นิดหน่อยเราก็ปลูกได้แล้วนะคะ บอกแล้วที่เนี่ยปลูกอะไรก็ได้อุดมสมบูรณ์ค่ะ ดูค่ะ
บวบ
เดี๋ยวเราต้องได้มันกลับบ้านไป รอบที่แล้วเรากินอร่อยมาก เราจึงตามมาถึงสวน
ต้นใหญ่มากอันนี้เพิ่งลงค่ะ
อืม กวางตุ้งเขียวยักษ์น้องเบียร์บอก
ใช่
ตอนนี้เพิ่งลง เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งก่อน
อีกสักพักหนึ่งคงได้ชิม
บ้านพี่ก็ปลูกนะกวางตุ้งเนี้ย แต่มันไม่เขียวยักษ์ มันเป็นยักษ์แคระ
กิน ของหนูเอามาจากแม่เงาที่เป็นของ เขาเรียกอะไรคะพี่จัน เป็นของที่สมเด็จพระเทพ ทรงเขาเรียกอะไรอะเอาพันธุ์มาให้ปลูกใช่ค่ะ
พระราชทาน
คือเขาน้องลูกใหญ่มากแบบลูกกิโลอะค่ะ
อืม อืม
หนูก็ไปขอมาได้สองต้น
<laughs>
ปลูกไว้
คืออะโวคาโดค่ะ สายพันธุ์อะไรไม่รู้ค่ะ แต่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพค่ะ น้อง
คนที่แม่เงาเขาปลูกเยอะมาก
น้องก็เลยไปขอพันธุ์เนี้ยจากแม่เงามาปลูกค่ะ แม่เงานี่จังหวัดอะไร
จังหวัดตากเนี่ยแหละค่ะ
อำเภอสามเงาป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ อยู่นู่นนะคะ อยู่ทาง อยู่ทางท่าสองยางทางแม่ตะวอนู่นนะคะ หนูก็บอกไม่ถูก
อ๋ออำเภอท่าสองยาง แม่เงา อ่ะอ่ะอ่ะรู้แล้วรู้แล้ว เสิร์ชแผนที่ Google Map ค่ะ เจอแน่ๆ ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้ว แล้วนอน
ตอนนี้น้องได้สองปีแล้วค่ะ
แล้วรอนานแค่ไหนกว่าจะได้กินผล
ก็ปีหน้าน่าจะได้เก็บลูกแล้วค่ะ เพราะว่าหนูหนูตัดแล้ว หนูเริ่มตัด
อ่า เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ถึงปีหน้าเราจะได้กินอะโวคาโดต้นนี้
<laughs>
<laughs> ไขมันดีค่ะ เอช ดี แอล
ปลูกถั่วพูเต็มหมดเลย หนูแจกหมดเลย หนูไม่ขายเลย
ถั่วพูเหรอ แล้วแล้วปีนี้ต้นมัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ มันเป็นไม้ล้มลุก มันตาย
มันมันตายแล้วค่ะ เดี๋ยว
อืม
มีกำลังเกิดอีกต้นหนึ่ง
อ่าอ่า
คือหนูแจกหมดเลยคือน้องดกมาก
หนู หนูต้องปิดเพลงลูกเพลงมันมีลิขสิทธิ์
ปิดเพลงค่ะ
มันเข้ามันเข้าคลิป
ปิดเพลงค่ะ ไม่เปิด
ป้าจันไม่ได้
ไม่เปิดเพลงค่ะ ถ้าจะฟังเพลงไปฟังบนบ้าน
<laughs> แป๊บหนึ่งลูก
หม่อนกลับบ้านหรือยังคะ
ดูนะคะ ถ้าเราถ่ายมุมนี้เห็นไหม ผักเราก็น่ากินขึ้นมาอีกเยอะเลย ดินดีน้ำอุดมค่ะ ยิ่งช่วงฝนช่วงฝนตกนะคะ มันก็จะเขียวชอุ่ม ที่ไม่ได้กว้างมากนะคะ มีแค่นี้เอง อ่า ข้างหน้าเรานี่มีมะละกออยู่สองต้น เดี๋ยวไปยืนตรงมุมแล้วถ่ายให้ดูว่าที่แค่ไหนค่ะ น้องปลูกได้เยอะมากเลย นี่ค่ะ ดูพื้นที่สวนนะคะ
ที่ต้นพริกเกิด นี่ไปทางไหน
ปลูกมะละกอได้
นี
ปลูกแค่ได้
มะละกอแขกดำ
เออ ปลูกผักขาได้ ปลูกต้นชูรสได้ ปลูกได้ตั้งหลายอย่าง มีมะกรูดด้วย เห็นไหมคะ
มีต้นกุยช่ายด้วยสองต้น
อ่า มีชะพลู ดูค่ะ มีที่แค่นี้พอแล้วล่ะค่ะ เราก็ปลูกกินไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะ จริงๆตรงนี้ยังเหลือที่ว่างอีกนะคะ แต่เอาไว้เดินเข้ามาเก็บค่ะ <laughs>
หนูจะเอา butterhead มาลงแล้ว อีกหน่อยก็ต้องยองยองยอง บ้านนี้ปลูกผักแขกอย่างเดียว
ย่องย่องไม่เป็นไรแต่เราได้กินเนี่ยยังเหลือที่ว่างอีกเยอะเลย ปลูกได้อีกเยอะเลยค่ะ ตำลึงนี่เขาก็ขึ้นเองธรรมชาติ นะคะ ลักษณะของต้นชูรส ซึ่งเคยถ่ายให้ดูไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ไม่ได้เจาะลึกขนาดนี้ เราต้องคอยตัดมันนะคะ เพื่อให้มันแตกยอดอ่อนให้เรา อันนี้ใบเริ่มจะแก่ไปแล้ว ถ้าหน้าฝนเนี่ยงามสะพรั่งเลยค่ะ ต้นเหมือนต้นมะละกอมาก เขาก็เลยเรียกมะละกอกินใบ ส่องใกล้ๆเราจะเห็นยอดอ่อนๆ แบบนี้แหละค่ะ หวานกรอบ ผัดไข่นะคะ ใบเหลียงผัดไข่ก็ใบเหลียงผัดไข่เถอะ สู้ได้อยู่แล้ว ใบมะกรูดค่ะ ถ้าเป็นบางปะกงก็แกงชักส้มค่ะ แกงส้มใส่ใบมะกรูด ไม่ต้องใส่ผักหรือใส่ผักกาดดอง อร่อยมาก แกงปลากด นี่สะระแหน่ ต้นน้อยๆ แต่ก็มีนะคะ ตัวอีกนิดเราได้กินลาบแล้วค่ะ ถ้าขยันนะคะ ปลูกอะไรก็ได้ เห็นไหม มีกุยช่าย เดี๋ยวอีกหน่อยก็โตได้กินแล้ว นี่อีกค่ะ ตรงนี้มีผักชีใบเลื่อยค่ะ หอมเปค่ะ หอมเป แล้วก็มีต้นหอม เห็นไหมคะ ปลูกแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวมันก็แตกออกเรื่อยๆ ก็มีให้เราได้กิน ก็เรากินในครัวเรือนนะคะ ยังไงก็พอ ไม่ต้องเป็นสวนใหญ่มาก แค่พอเก็บกิน เพราะกับข้าวเราก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มีเยอะเราก็ทิ้งขว้างอยู่ดีแหละ ชะพลูค่ะ ผักขาของโปรดดิฉันค่ะ เมื่อก่อนก็กินเป็นแต่ทำให้มันสุก พอกินดิบได้เท่านั้นแหละ ติดใจมาก
จิกมาแล้ว
อืม
แฟนหนูบอกว่าถ้าลูกไหนมันสุกเราเอาไม่ได้แล้วก็ปล่อยให้นกกินนะอ้วนแฟนหนูบอก
อ่า นี่เสาวรสค่ะ ยักษ์มาก
สวรสยักษ์นะคะเราจะแกะให้ดู
อืม อันนี้โดนนกจิกไปแล้วค่ะ เดี๋ยวดูข้างในพิสูจน์ความเป็นเสาวรสค่ะ
อุ้ย อันนี้นกจิกไปแล้วค่ะ หอม เหมือนฝรั่งสุกใช่ไหมคะ
ลูกหนึ่งทำได้หม้อเบ้อเร่อเลยสิอย่างเงี้ย
เนี่ยค่ะข้างในคือเปลือกเปลือกน้องจะหนามาก
อืม ทำเสาวรสได้ห้าขวด
ถ้ามันสุกมันจะนิ่มมากเลยค่ะ
นี่ค่ะ ดูข้างในนะคะ
อันนี้คือ
ยืนยันว่าคือเสาวรสแต้แต้กา
สับปะรดค่ะ อืมสับปะรดยักษ์
<laughs> ยืนยันความเป็นเสาวรส
แต่อันนี้คือนก นกกินไปแล้ว
แล้วรสชาติอ่ะ
สับปะรดเลยค่ะ
ไม่ใช่เปรี้ยวหรือหวาน
หวาน หวานอมเปรี้ยว
หนักไปทางหวาน
ไม่ค่ะ
ก็หนักเปรี้ยว
มันจะออก
อ
มันออกปืลาแรมปลาแรมเปรี้ยวๆหวานหวานไม่เปรี้ยวมากไม่หวานมากคือพอดีอะค่ะ
ม อ่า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 
ตักกินได้เลยอร่อย อยู่ข้างบนเดี๋ยวรอมันสุกก่อน